ฝึกแบบนี้ทุกวันฝึกแบบนี้บ่อยๆนะครับให้เราเกิดความคล่องเกิดความชำนาญวันนี้นะครับช่างศรจะมาแบ่งปันนะครับ สำหรับน้องๆนะครับหรือพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะเรียนตัดผมนะครับหรือนะครับต้องการที่จะฝึกทักษะการทำงานของช่าง ตัดผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องทำความรู้จักกับหวีก่อนนะครับ ทำความรู้จักกับอุปกรณ์ที่เราจะทำงานนะครับ ช่างศรจะมาแบ่งปันวันนี้นะครับก็จะมีหวีนะครับใน3ลักษณะ นะครับ ก็จะมีหวีนะครับหวีใหญ่ นะครับเอาไว้ขึ้นทรง เวลาเราตัดนะครับจะมีนะครับ ซี่ห่างนะครับแล้วก็ซี่ถี่นะครับ แล้วก็จะมีหวีเล็ก ในการเก็บรายละเอียดหลังจากที่เราขึ้นทรงแล้วนะครับและนะครับหวีที่3ก็คือหวีซอย เราจะเอาไว้ซอยผมด้านบน นะครับ เมื่อเรารู้จักกับอุปกรณ์แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะจับหวีแบบไหนนะครับให้ถูกวิธีนะครับและให้ง่ายต่อการทำงาน นะครับขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราวางมือในลักษณะแบบนี้ ให้หัวแม่มือนะครับอยู่ตรงกลางหัวแม่มือแล้วหวีตรงนี้นะครับให้ชนกับผนังมือเราเลยนะครับชนกับอุ้งมือเรา หัวแม่มือนะครับให้วางตรงกลางแล้วก็นิ้วชี้นะครับให้วางตรงกลางเหมือนกัน นะครับให้ตรงนี้ชนกับผนังมืออุ้งมือเรานะครับ ให้วางในลักษณะแบบนี้ แล้วนิ้วกลางนะครับให้ลงมาประคองข้างล่าง เห็นไหมครับนิ้วกลางเราจะมาประคองแบบนี้นะครับ ลักษณะการพลิกหวีพลิกแบบไหนใช้หัวแม่มือตรงนี้นะครับ ในการพลิกขึ้นมา นะครับ ในการพลิกมานิ้วกลางตรงนี้ประคองไว้นะครับประคองหวีไม่ให้หวีตกไม่ให้หวีหลุดมือประคองไว้ดันขึ้นมานะครับ ดันขึ้นมาแล้วใช้มือตรงนี้ หัวแม่มือกับนิ้วชี้คีบไว้นะครับไม่ให้หวีตก หวีหล่นนะครับแล้วเราจะเอาขึ้นมาแบบไหนนิ้วกลางนะครับให้อยู่ในร่องตรงนี้นะครับในข้อมือตรงนี้ ตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงงัดขึ้นมา แล้วก็นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือนะครับให้ประคองเหมือนเดิม ฝึกในลักษณะแบบนี้ครับฝึกขึ้นลงขึ้นลง นะครับฝึกให้จนมีความคล่องมีความชำนาญ นะครับหรือจะฝึกในลักษณะแบบนี้นะครับ หวีขึ้นหวีลงหวีขึ้นหวีลง ขึ้นลงแบบนี้ฝึกทุกวันนะครับให้ข้อมือของเรานะครับมีความอ่อนนะครับ ฝึกแบบนี้ทุกวัน นี่คือการจับหวีนะครับการจับหวีนะครับจะทำให้เราทำงานได้คล่องนะครับ อาจจะไปในลักษณะแบบนี้นะครับในลักษณะแบบนี้ ก็สามารถที่จะทำงาน